สวัสดีครับ ชาว RePower ครับผม วันนี้เรามาพบกับนะครับ BMW นะครับ F10 นะครับที่แต่งไปมากกว่า หนึ่งล้านบาท เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่ามีแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากรอบคันเลยนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับงาน เอ เอ็น กันชนหน้านะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับรวมถึงนะครับกระจกนะครับเบิกใหม่นะครับเป็นของแท้เบิก BMW Thailand นะครับทั้งหมด เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็รวมถึงงาน Body Part เอ เอ็น นะครับที่พร้อมทำสีนะฮะอ่าก็ไล่ Body Part จบไปแล้วนะครับก็รวมมาถึงล้อนะครับล้อเนี่ยนะครับเป็นของ VORSTEINER นะครับลาย VFF หนึ่งศูนย์สาม นะครับหน้าแปดครึ่งนะครับหลังสิบนะครับยางเป็นมิชลินครับผม Michelin Pilot Sport สี่ S นะครับตัวนำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับชื่อนี้ทุกคนการันตีความเกาะถนน performance นะครับแล้วก็เสียงที่ไม่ได้ดังจนมากเกินไปอยู่แล้วนะครับต่ำลงมาอีกนิดนึงนะฮะเราจะมาเจอเจ้าเบรกนะครับสีทองสวยเลยนะครับเป็นเบรก M ห้า หน้าหลังนะครับครบชุดนะครับ ลึกเข้าไปนะครับลึกเข้าไปอีกนะครับนอกจากล้อยางนะครับเบรกแล้วเนี่ยก็จะเป็นโช้คนะครับกับเจ้า KW Variant สาม นะครับเป็นโช้ค two way นะครับนำเข้าจากเยอรมันซึ่งสามารถปรับทั้ง bump แล้วก็ rebound แยกกันได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูทีเด็ดนะฮะสำหรับใครที่ชอบเสียงนะครับ ท่อนะครับเราใส่เป็น ARMYTRIX นะครับอ่านะครับเป็นท่อนำเข้านะครับทั้งชุดนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่เลือกที่จะใส่ downpipe นะครับแต่เราทำการจูนให้ด้วยนะครับเราได้ทำการจูนให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาเปิด ห้องเครื่องหน้าให้ดูนะครับนอกจากรอบคันแล้วนะครับมีล้อแล้วยางแล้วเบรกแล้วโช้คแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่งเกือบล้านเขาแต่งอะไรอีกอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับสำหรับห้องเครื่องนะครับเรานะครับใส่กรองเข้าไปด้วยนะครับก็คือระบบดูดอากาศนะครับหรือว่า ARMASPEED นั่นเองนะครับจะเห็นว่าเป็นชุดกรองคาร์บอนนะครับ pure carbon ทั้งเซ็ต นะฮะก็จะเริ่มมาเครื่องยนต์เนี่ยเราเอาแบบ clean clean นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับตัวนี้เปลี่ยนของ ALTRA นะครับน้ำมันเครื่องเกรดนะครับเอ่อเป็นกรุ๊ปสี่บวกห้านะครับก็ไล่มาตั้งแต่กรองนะครับ แล้วก็ชุดท่อไอเสียนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ โอเค เราเข้ามาอยู่ในตัวรถนะครับ ก็คือแผงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นคาร์บอนนะครับ ปุ่มกดสตาร์ทนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะเป็นเอ่อ เอ็ม ห้า Style นะฮะ อ่า ดูพวงมาลัยนะครับ รับรองว่าสวยแน่นอน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลท่อให้ฟังหน่อยดีไหม
นี่
อ่า เราลองไปฟังเสียงท่อกันครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่า feel การขับเป็นยังไงกันบ้าง ขึ้นมาเลยครับผม เรามาต่อกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยคนกลับมาเล่น BMW F สิบ ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ หรือว่า ห้าสองแปด ไอ แบบนี้นะครับ ซึ่งของแต่งเราอ่ะก็มีหลากหลายนะครับ ชิ้นตั้งแต่เริ่มต้นก็อาจจะประมาณ สองพัน นะครับ เป็นแบบพวกครีบฉลามหรืออะไรอย่างนี้ก็มี นะฮะ เบื้องต้นเมื่อกี้ไปขับมาก็ตากล้องว่าไง
ก็ feel ดีนะ
เป็น อ่า feel ดี
ดึงดึงเลยแหละ
อ่า นะครับ ขับสนุก
ใช่
เนาะ ดึงก็หลังติดเบาะอยู่เหมือนกันถ้ากดหนักๆนะครับ แล้วก็รวมถึงช่วงล่างนะครับ KW Variant สาม ก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับ เก็บรอยต่อถนนได้ดีนะครับ ลูกระนาดต่างๆนะครับ เข้าโค้งกระชับมั่นใจนะครับ รวมถึงเอ่อ stiffness เนี่ย หรือว่าการแบบสะเทือนในความเร็วต่ำๆเนี่ยก็น้อยนะครับ แทบจะเรียกว่านั่งสบาย หลายๆคนอาจจะเข้าใจ KW Variant สาม ว่าเป็นโช้คที่เป็น performance จ๋า นั่งไม่สบาย แต่จริงๆแล้วคือทำมาให้นั่งสบายแล้วก็ตอบโจทย์ถนนเมืองไทย เรียกได้ว่าอย่างยิ่งเนาะ อย่างยิ่งเลยนะครับ ได้ feel รถที่น่าขับทุกวัน เนาะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะครับ ไม่ได้แบบว่าโหลดเตี้ยจนเกินไป นะฮะ อ่า ช่วงท้ายนี้นะครับ เราก็จะมาทวนกันอีกทีว่าคันนี้เนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้างเนาะ แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ได้ทางเว็บไซต์ repowerthailand dot com นะครับ ก็คันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า BMW F สิบ นะครับ ห้าสองแปด ไอ นะครับ ที่ทำ body part รอบคันงาน เอ เอ็น นะครับ เป็น M ห้า นะครับ แล้วก็ ล้อเนี่ยเราใส่เป็น VORSTEINER VFF หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ยางเป็น MICHELIN Pilot Sport โฟร์ นะครับ ช่วงล่างเป็น KW Variant สาม นะครับ ชุดเบรกเป็น M ห้า แท้นะครับ กรองอากาศเป็น ARMASPEED ครับผม เพียวคาร์บอนทั้งชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน Housing ใหม่ทั้งหมด รวมถึงท่อไอเสียนะครับ ไม่รวม downpipe ใส่ของ ARMYTRIX นะครับ รวมกับการจูนก็ขับออกมาแล้ว perfect นะ รวมถึงเสียงท่อนะครับ ความเร้าใจในการขับนะครับ การดึงต่างๆนะฮะ อ่า นี่ พวงมาลัยเป็นไงนะครับ ดูสวยงามนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าลูกค้าต้องชอบมากๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับของแต่งรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น body part รอบคันนะครับ การเซ็ตช่วงล่างนะครับ การจัด fitment ล้อยางนะครับ ท่อไอเสียนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ RePower นะครับผม เรามีช่องทางการติดตามเราก็คือ YouTube Channel RePower Thailand นะครับ จะมีรีวิวดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ โดยผมนะครับบาสแล้วก็พี่นัทนะครับ เราจะออกไปถ่ายกับสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เดือนหน้าก็มีอีกหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ป M นะครับ หรือว่ารีวิว Ferrari เอฟ แปด นะครับ ชุดแต่ง Novitec ชุดละล้านอ๋อนะครับ ก็เตรียมติดตามชมกันได้เลยนะครับ เราก็มีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะสัญญาว่าเราจะทำผลงานดีๆออกมาให้ชาว RePower นะครับ แล้วก็ คนทั่วไปได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าอันนี้จะลงที่ Facebook นะครับ ไอ จี หรือว่า YouTube ก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะทำวิดีโอดีๆออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ โอเค งั้นวันนี้พวกเราไป enjoy กับการขับรถก่อนนะครับผม